สวัสดีครับผมมันพินนะครับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้มี แขกรับเชิญพิเศษนะครับ จะเป็นดาวรุ่งในการหาหอยแครงนะครับ นูนครับ ใครเคยติดตามนะครับ สะดุดตา .com นะครับ Enjoy สะดุดตา กำลังเผชิญชะตากรรมอยู่นะครับ กลางทะเลโคลนที่อำเภอบ้านแหลมนะครับ เพชรบุรี นี่ครับ ก็ ช่วงนี้นะครับจะเป็นน้ำลงนะครับก็มีชาวบ้านออกมาหาหอยกัน นะฮะแต่นี่ก็ มาเที่ยวนะครับแต่ว่าก็ลองหาหอยนะครับไม้กระดานจะเป็นลักษณะคล้ายๆสโนว์บอร์ดนะครับเฉลี่ยน้ำหนักให้ไม่จม นะ ได้กี่ตัวแล้ว
จอยจอย
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้แล้วตัวหนึ่ง
นี่หันมา
ได้หอยแครง หอยแครงยังไม่ได้เลย หอยหลัง ที่จริงเขาไม่ควรเลอะเยอะ
เลยเยอะหันหน้าหันนี้บ้างยกไม้ยกมือดิ
นี่ครับ กำลังหาหอยกันนะครับ ก็เป็นลีลาการหาหอยแบบสมัครเล่นนะครับ ก็ใครสนใจเรื่องราว การเดินทางก็ติดตามได้ที่ เว็บสะดุดตา .com นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเก็บเงินคนละ500พอ
ใครจะเอาผ้าไปใช้ใช่ไหม
เก็บพี่บอยแพงหน่อย
ไหนไหนให้มันทำมาหากินให้ได้หน่อยหาหอยหน่อย
เขาบอกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมี เป็น ฮะ
จอยจอย